ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์จับผู้ที่โพสต์ Facebook ว่าพบระเบิดกลางเมืองนครสวรรค์นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อกล่าวหาสร้างความตื่นตระหนกแก่ประชาชนครับ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำลังรักษาความปลอดภัยจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกำลังตำรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เข้าคุมตัวชายอายุ 37 ปีคนหนึ่งที่บ้านพักในตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์หลังได้รับแจ้งจากประชาชนว่าเป็นคนโพสต์ Facebook ว่าพบระเบิด 6 ลูกบริเวณห้างสรรพสินค้าใกล้สะพานเดชาติวงศ์ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว จากการตรวจค้นในบ้านพักพบปืนยาวบีบีกัน 1 กระบอกเครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม 32 นัด แมกกาซีนบรรจุเครื่องกระสุนปืน 9 มม 4 แมกกาซีน เบื้องต้นชายคนดังกล่าวรับสารภาพว่าโพสต์ข้อความจริงโดยอ้างว่าทราบข่าวมาจากเพื่อนที่เป็นข้าราชการและคิดว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้จึงไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นำเข้าซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ